สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าว Spider-Man สาม ที่มันเพิ่งออกมากันนะครับผมและเรียกได้ว่ามันแทบจะ confirm แล้วนะครับว่าในตอนนี้ Spider-Man ภาคสามเนี่ยนะครับผมน่าจะมี Spider-Man มาร่วมกันถึง สาม คนด้วยกันนะครับ โดย สาม คนนี้นะครับผมมาจาก สาม ยุคเลยนั่นก็คือโทบี้แม็กไกวร์นะครับผม Spider-Man จากยุค Spider-Man ปี สองพันสอง ถึง สองพันเจ็ด นะครับผมแล้วก็ตัวของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์จาก The Amazing Spider-Man นะครับในช่วง สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ แล้วก็ตัวของทอมฮอลแลนด์นะครับ สองพันสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน โดยเนื้อหานี้มาจากไหนมันน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับผมบอกไว้เลยว่ามันมาจากช่อง Sony Latino America นะครับผมหรือว่าเป็น Sony อเมริกาใต้ครับ ซึ่งช่องนี้นะครับมันจะเป็นช่องเคเบิลทีวีที่ Sony เนี่ยนะครับผมทำให้กับโซนของอเมริกาใต้ถูกไหมมันได้ปล่อยคลิป teaser ออกมานะครับผมแต่ไม่ใช่ teaser เป็น footage จากหนังนะ มันเอา footage จากหนังเก่าๆนะครับผมของ Spider-Man เนี่ยจาก สาม ยุคนะครับผมมารวมกันครับ แล้วก็ได้ทำให้ตื่นตาตื่นใจโดยการยิงคำถามใส่คนดูมากันนั่นเอง และคำถามพวกนั้นคืออะไรกันนะครับผมในตัวอย่างนั้นมีอะไรกันบ้างครับ เราจะลองแคปมาให้ดูเป็นหน้าๆเลยนะครับผมว่าคำพูดมันเป็นอะไรกันบ้าง ซึ่งคำพูดพวกนั้นเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นภาษาแบบภาษาสเปนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะแปลมาให้แล้ว เพราะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะอ่านกันไม่ออก หรือไม่คนที่อ่านออกเนี่ยก็คงมีน้อยมากๆเลย ผมก็ใช้เวลาในการแปลอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเราก็ได้ความมาแบบนี้ครับ มันเริ่มจากการที่บอกว่านี่เป็นข่าวเกี่ยวกับ Spider-Man สาม แล้วก็ถามคนดูนะครับผมว่า Spider-Man คนไหนเนี่ยเป็น Spider-Man คนโปรดที่สุดของทุกคนกัน และหลังจากนั้นนะครับมันก็ได้โชว์คลิป footage สั้นๆจาก Spider-Man ทั้ง สาม ยุคนั่นเองก็คือเรียงกันไปนะครับตั้งแต่โทบี้แม็กไกวร์ตัวของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์แล้วก็ตัวของทอมฮอลแลนด์ครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมจากที่ถามไปว่าเราชอบใครที่สุดแล้วก็โชว์ให้ดู สาม คนนะครับเขาก็เอาภาพของ Spider-Man สาม คนเนี่ยมารวมกันนะครับผมแล้วก็บอกว่าคุณไม่ต้องเลือกหรอกว่าคุณชอบคนไหนที่สุด เพราะในจักรวาลพหุจักรวาลของ Marvel เนี่ยอะไรก็เป็นไปได้ครับ ใช่แล้วเรามีโอกาสเป็นอย่างมากที่เราจะได้เจอกับ Spider-Man ทั้ง สาม คนในเรื่องเดียวกันนะครับ และนี่ก็เป็นคลิป teaser ที่มันถูกปล่อยออกมา แม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นนะครับผม footage จากหนัง หรือว่าภาพจากหนังนะครับผม Spider-Man ภาค สาม เนี่ยแต่ออกมาอย่างนี้ แล้วคนที่ออกมาเนี่ยก็คือ Sony เองด้วยนะครับผมถึงจะไม่ใช่ Sony หลักก็ตามเนี่ยแต่เป็น Sony ของลาตินอเมริกาเนี่ยมันก็มีผลมากๆเลยครับ เพราะว่าที่มันต้องออกใน Sony ลาตินอเมริกาเนี่ยเพราะว่าในช่วงนี้นะครับผมกำลังเกิดงาน ซี ซี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับผมหรือว่างาน Comic Con ของบราซิลครับก็คืออยู่โซนอเมริกาใต้นั่นแหละ มันก็เลยอาจจะลงมาให้ทุกคนนั้นตื่นตาตื่นใจในโซนนั้นก่อนนะครับผมเพราะว่ากำลังเกิดงานขึ้นมากำลังมีงานอยู่ ก็เลยแบบเรียกคนดูซะหน่อย ก็เรียกได้ว่าน่าจะยืนยันให้กับพวกเราได้แล้วละมั้งพูดกันมาขนาดนี้เนี่ยแล้วในข่าวนะครับก็ยังได้บอกด้วยว่า Sony เนี่ยนะครับผมกำลังจะประกาศอะไรบางอย่างนะครับในงานงานนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างแน่นอนครับและมันจะเหมาะอะไรไปกว่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดมันจะเกิด Spider-Verse ขึ้นมาให้เหล่าแฟนคลับ Marvel อย่างเราเนี่ยนะครับ หรือว่าแฟนคลับ Spider-Man เนี่ยได้ดีใจกันจากปี สองพันยี่สิบ ที่แบบว่าเป็นปีที่แย่มากๆได้ข่าวนี้มาเนี่ย ปีนี้ก็คงจะสดสว่างใสขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะ จะเป็นหนึ่งในหนัง Marvel ที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันเลยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่ามีนักแสดงเยอะเท่า อเวนเจอร์ แต่บอกเลยว่าความน่าดูเนี่ยไม่แพ้ไปกว่ากันเลยครับ ยังไงวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมในวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนนะครับผมดีใจกับข่าวนี้เถอะมันน่าจะเป็นจริงมากๆแล้วล่ะ เรายิ้มกันได้อย่างแน่นอน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ